สวัสดี FC Om Guitar ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลงของพี่เสก เช่นเคยนะครับ วันนี้มาสอนเพลงคุณรู้ไหมครับนะครับเป็นเวอร์ชันของพี่เสกนะครับ สอนทั้งเพลงเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป เรียนกันเลยนะครับอันดับแรกก็ตั้งสายเป็นหย่อนสายลงเครื่องเสียงนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในฟอร์ม คีย์ A major นะครับ A major นะครับ ใน อินโทรเนี่ยมันจะเป็นมีอยู่4คอร์ดวนไป2รอบ นะครับ มันจะเป็นแบบ picking แล้วก็มีโซโล่ไป ในตัวด้วยนะครับก็จะเป็นแบบ อาจจะเป็น finger style อะไรพวกนี้นะครับก็คือมีคอร์ด A F sharp minor B minor แล้วก็คอร์ด E นะครับวนกันไป2รอบโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ เพลงนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับนิ้วต้องแข็งนิดนึงถ้าเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อินโทรได้เลยนะครับเล่นยังไงคอร์ด A นะครับก็จะเล่นเป็นแบบนี้นะครับเราเอานิ้วชี้เนี่ยทาบไปที่ สาย 2 3 4นะครับเฟสที่2แล้วก็เราใช้มือขวาเนี่ยดีดสาย 5 4 3 2 พร้อมกัน แล้วก็ picking ต่อด้วยสายที่ 4 นิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วสายที่ 3 นิ้วชี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นสายที่2นะครับเราดีดสายที่ 2 ก่อน แล้วก็มา hammer on และ pull off นะครับ เป็น3เสียงนะแต่ แล้วก็ไปสาย3เฟสที่ 4แล้วก็สาย3เฟสที่ 2 ยกนิ้วนางออก นี่คือหน้าที่ของคอร์ด A นะครับ เป็นแบบนี้ ต่อไปขึ้นที่ไปหาคอร์ด F sharp minor นะครับจับแบบนี้เลยนะครับดีดสายที่ 6 3 2 พร้อมกัน พอพร้อมกันปุ๊บก็ picking เหมือนเดิมสายที่ 4 3 แล้วก็ใช้เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ใช้เหมือนกับคอร์ด A เมื่อกี้เลยนะครับ พอ2คอร์ดต่อกันก็จะเป็นแบบนี้ 3 4นะครับต่อไปขึ้นที่ไปหาคอร์ด B minor 7 นะครับตรงนี้เป็น 7 นะอาจจะเป็นคอร์ด B minor ก่อนแล้วก็ยกนิ้วก้อยออกไปนะครับ picking ดีสายที่ 5 4 3 2 พร้อมกัน แล้วก็ picking สายที่ 4 3 ตามมา แล้วก็ใช้ลูกนี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็ไปหาคอร์ด E นะครับ E เดี๋ยวเราเอา3คอร์ดนี้ติดต่อกันนะครับ3 4ก็ไปหาคอร์ด E E จะแบบนี้นะครับดีไซน์6 3 6 3 6 4 3 2 พร้อมกันนะครับ พอเราดีด6 4 3 2 พร้อมกันเลยปุ๊บเนี่ย แล้วก็ดีดสาย6 2 ครั้ง นะครับ แล้วก็ดีดสาย 3 โดยเอานิ้วสาย3เนี่ยโดยเอานิ้วก้อยมากดที่สาย ดีดสาย 3 ปกติก่อนนะครับ แล้วก็ให้เอานิ้วก้อยเป็น hammer on นะครับ แบบนี้แล้วก็ pull off นะ สาย3พอ6 3 6 4 3 2 พร้อมกัน 6 แล้วก็ดีดสาย 2 นะครับ นี่คือชุดที่ 1 ชุดที่ 1 นะครับ โอเค ชุดที่ 1 ก็คือ4คอร์ดบวกกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ3 4มันจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับโอเคพอชุดที่ 2 ไปเนี่ยมันก็จะเล่นเหมือนเดิม A F sharp minor B minor เหมือนเดิม 7ต่อไปคอร์ด E เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ พอลงคอร์ด E ปุ๊บเนี่ยรอบที่2เนี่ย6 4 3 2 พร้อมกัน แล้วก็ดีไซน์6สายเปิด แล้วก็เป็นขั้นคู่ 3 ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนรูปแบบมือตรงนี้ เป็นสายที่ 3 เนี่ยเฟสที่ 2 ใช้นิ้วชี้ แล้วก็สายที่ 4 เฟสที่ 4 ใช้นิ้วนางนะครับ ดีดขั้นคู่พร้อมกันแบบนี้นะ ดีด6 4 3 2 พร้อมกันก่อนสาย6อย่างเดียว แล้วแบบนี้ แล้วก็ดีดสาย6อีกทีหนึ่งแล้วก็ดีดจาก สาย 3 สาย 4 ดีดที่เดิมแล้วก็ดีด1ครั้งสไลด์มาหาดีดมา1เสียงก็คือ จากนิ้วชี้อยู่เฟสที่ 2 เนี่ยสไลด์มาเฟสที่ 4นะครับ แล้วก็ลงคอร์ด A เพียงแค่จ้องตา พอรวมกันทั้ง 2 ชุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคนี่คือ intro นะครับ ต่อไปท่อนที่1นะครับเล่นคอร์ดยังไงเพลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเป็น pattern แบบนี้นะครับก็คือแบบ มันจะเป็นลง ลงขึ้นลงขึ้นลง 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 นะครับ ก็คือตรงเนี้ย ชุดที่1เนี่ยมันจะเป็นคอร์ดละ2จังหวะนะครับก็คือ ใน1ห้องมี2คอร์ดนะครับA ไปหา F sharp minor ก็จะเป็นลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้น B minor ลงขึ้นลงขึ้น E ลงขึ้นลงขึ้นก็ไปที่เดิม พอร้องไปด้วยก็จะเป็น เพียงแค่จ้องตา ใจก็สั่นไหว คำที่พูดไป ใจบังคับมา นะครับต่อไปก็ไปหาท่อนที่2นะครับก็ยังตีคอร์ดเหมือนเดิมนะครับเป็น C sharp minor ไปหา F sharp minor นะครับอยากให้คุณได้รู้ไว้ ว่าข้อความที่ส่งไป กลั่นมาจากใจ ฝากไปตามสาย พอกันมาจากใจนะครับฝากไปตามสายลมเนี่ยคอร์ด E มันเป็น1ห้องแล้วก็4จังหวะนะเขาจะเป็นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้น ตรงนี้ใหม่นะลง ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้น แล้วก็มันจะเข้าท่อนที่3นะครับท่อนฮุก เรื่องการตีคอร์ดเพลงนี้เนี่ยก็ให้อยู่ในกรอบนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเหมือนผมเป๊ะๆหรือว่าท่านไหนที่เล่นเก่งก็ใส่ได้เลยนะครับแต่คนที่ยังเล่นไม่เป็นก็ให้เอาตามนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไป ยังไงก็จะเป็น เมื่อกี้เรามาจากกลั่นมาจากใจ ฝากไปตามสายลม คุณจะรู้บ้างไหม คืนนี้ผมนอนไม่หลับ ตรงนี้ใช้หลักการเดียวกันเลยกับท่อนที่1นะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ คุณจะรู้บ้างไหม คืนนี้ผมนอนไม่หลับ คุณจะรู้ไหมครับหน้าคุณลอยอยู่เต็มฟ้า อยากให้คุณ แต่ตรงนี้มันจะมีคอร์ด โอเคพอมาดูคอร์ดตรงนี้นะครับ F sharp minor คือกดแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้เราจับแบบนี้นะให้เอานิ้วยกนิ้วก้อยกับนิ้วนางออกไปแล้วก็ให้นิ้วนางกดที่สายที่4เฟสที่4นะครับแบบนี้ดีแค่4สายนะ ให้มันโดนไปเป็น4สายล่างนะครับจะเป็นF sharp minor เนี่ยมันจะเป็น ตัวนี้ พอ F sharp minor major 7 เนี่ยนะครับไอ้เปลี่ยนนิ้วนางเนี่ยจากเฟสที่4เนี่ยมันเป็นเฟสที่3นะครับ พอต่อไป F sharp minor 7 นี้ให้ยกนิ้วนางออกนิ้วกลางออกนะครับก็จะเป็น4สายนี้ มันจะเคลื่อนที่แบบนี้ตึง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 นะครับ อยากให้คุณโทรมาลาตรีสวัสดิ์พูดชัดๆสักคำว่ารัก ประมาณนี้นะครับขออีกทีนะ F sharp minor อยากให้คุณโทรมาลาตรีสวัสดิ์พูดชัดๆสักคำว่ารัก เพราะคำว่ารักในคอร์ด D เนี่ยมัน1ห้องนะหรือว่า4จังหวะเนี่ยมันก็จะตีคอร์ดไม่เหมือนกันนะครับคำว่ารักลงขึ้นขึ้นขึ้นลง นะครับตียังไงก็ได้ตรงนี้นะแต่เอาแบบนี้ก็ได้ลงลง ต่อไปแค่นี้คงไม่ลำบากเกินไป ใช่ไหมคุณ พอคอร์ด E ปุ๊บเนี่ยมันก็1ห้องหรือ4จังหวะก็จะเป็นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นก็เหมือนคอร์ด D เมื่อกี้นะครับ กลับไปที่เดิมนะอยากให้คุณโทรมาลาตรีสวัสดิ์พูดชัดๆสักคำว่ารัก แค่นี้คงไม่ลำบากเกินไป ใช่ไหมคุณ บอกคำว่าคุณตรงนี้เราก็เล่น เอาอินโทรรอบที่2มาเล่นนะครับ ต่อไปดาวก็สวยดี ตรงนี้ก็ตีคอร์ดเหมือนเดิมแต่ในเพลงเนี่ยมันจะมีลูก กีตาร์โปร่งเข้ามาเหมือนแบบโซโล่ต่อๆนิดนึงนะครับ ดาวก็สวยดี ลมก็พัดเย็น หญ้าที่ไว้เอ็น เป็นเช่นทุกวัน แบบนี้นะครับจะมีลายกีตาร์เข้ามานะ ชุดแรกก่อน ดาวก็สวยดี จะเป็นสายที่3เป็นที่2นะครับนิ้วชี้ เป็นที่4นะครับ แล้วก็ดีด1ครั้ง สาย3เฟสที่4เนี่ยพอดีดปุ๊บสไลด์มาหาเฟสที่6นะครับ แล้วก็ สายที่2เฟสที่5แล้วก็สายที่3เฟสที่6สไลด์ไปหาเฟสที่4นะครับ ดาวก็สวยดี ลมก็พัดเย็น พอลมก็พัดเย็นเนี่ยให้เราเอา นิ้วชี้นี่ครับไปกดที่สายที่3เฟสที่2นะครับมันเล่นเสียงสั้นนะพอลมก็พัดเย็นปั๊บ ลมก็พัดเย็นปั๊บแล้ว ก็ใช้สายที่3นะครับ สายที่3เนี่ย เฟสที่4เนี่ยใช้นิ้วกลางเนี่ย ดีด1ครั้งสไลด์มาเฟสที่6แล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยทาบสาย1กับสาย2ไว้เฟสที่5นะครับแล้วก็ดีดเป็น ลมก็พัดเย็นปับ พอต่อมาตั้งแต่ต้นดาวก็สวยดี ลมก็พัดเย็น หญ้าที่ไว้เอ็น พอหญ้าที่ไว้เอ็นเนี่ย ให้เอาสายที่2นะครับเฟสที่7สไลด์ไปหาเฟสที่9แล้วก็สายที่1เฟสที่9 7แล้วก็สายที่2เฟสที่9ดีด1ครั้งสไลด์ไปหา7แล้วก็ดีดเฟสที่7หญ้าที่ไว้เอ็น เป็นเช่นทุกวัน เป็นเช่นทุกวันนะครับจะเป็นสาย3เฟสที่1แล้วก็เฟสที่2เป็นเสียงสั้น แล้วก็สายที่2เฟสที่2นะครับ เฟสที่3แล้วก็สไลด์มาเฟสที่5แล้วก็ดีด โอเคนี่คือท่อนนี้นะครับพอรวมกันก็จะเป็น3 4ดาวก็สวยดี ลมก็พัดเย็น หญ้าที่ไว้เอ็น เป็นเช่นทุกวัน อยากให้คุณได้ ต่อไปมันก็ย้อนไปท่อนที่2นะครับท่อนที่2ก็มีกีตาร์โปร่งเหมือนกันนะครับอยากให้คุณได้รู้อาจจะเป็น ตรงนี้นะครับ พออยากให้คุณได้รู้ ตัวนี้สไลด์สาย3นะครับจากไหนก็ได้มาที่เฟสที่6นะครับ แล้วก็ สายที่1เฟสที่5แล้วก็ พอสายที่1เฟสที่5ปุ๊บแล้วก็สายที่1เฟสที่4 hammer on แล้วก็พบ แบบนี้นะ แล้วก็สายที่2เฟสที่5สายที่3เฟสที่4สไลด์เข้าหา6อยากให้คุณได้รู้ไว้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เล่นต่อไปไม่มีอะไรนะครับ ว่าข้อความที่ส่งไปกลั่นมาจากใจ ฝากไปตามสาย ต่อไปไปที่ตามสายลมนี่จะมีลูกกีตาร์ส่งตรงนี้นะครับตามสายลมนะครับตามสายลม จะเป็นสายที่3เฟสที่9นะครับดีด2ครั้ง พอดีด2ครั้งปุ๊บนะครับตามสายลม แล้วก็ไปสายที่1ไปที่12นะครับดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา10ดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา9ดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา7ตามสายลม แล้วก็คุณจะรู้แล้วก็จาก7เนี่ยดีด1ครั้งสไลด์เข้าหา9นะครับกลั่นมาจากใจ ฝากไปตามสาย คุณจะรู้บ้างไหมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ ก็ พอเล่นท่อนฮุกใช่ไหมครับ คุณจะรู้บ้างไหม คืนนี้ผมนอนไม่หลับ คุณจะรู้ไหมครับหน้าคุณลอยอยู่เต็มฟ้า อยากให้คุณโทรอยากให้คุณโทรมาลาตรีสวัสดิ์พูดชัดๆสักคำว่ารัก แค่นี้คงไม่ลำบากเกินไป ใช่ไหมคุณแล้วก็เล่น ลูกนี้อีกนะครับลูก อินโทรชุดที่หลังชุด2นะครับ แล้วจะเข้าโซโล่นะครับแล้วก็เข้าโซโล่โอเคเดี๋ยวโซโล่เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ